สิ้นหวัง หลวงตาธงของเรา กำลังขุดดูมันสับปะหลัง เออ เดี๋ยวเสริมหน่อยปีนี่เหรอ เออ
เดี๋ยวเจ้าไปจ่อดูเอ้ย
ตัวจ้อยเยอะเนาะ เยอะเนาะเหรอ
จ่อเลย
นี่เยอะเนาะ หลวงตาธงกำลังขุดมันสับปะหลังได้แล้วสี่ห้ากิโล มาดูส่วนกล้วยหอมหลวงตา นี่ วัดป่าถนนน้อยนี่เราจี้เมื่อนี่เดิม สวนกล้วยหอม เนี่ยนะ เออ เมียนอยู่ตะลงใจดำเจมันอง หลวงตาวัดป่าถนนน้อย กำลังดูหลวงตาธง ขุดช่างมันสับปะหลังล้อนี่ โอ้นี่เมื่อซ้อมตอนนี้ ยิ่งท้องนี่มันกลัวเลย นี่เมื่อมันจะนับนี่ เออ เออ เออเมื่อมันจะนับละ
อืมอืม
เออ
อืม
เออสนามเฮ้ย
มาไปนะ
เออ บ้านเฮ้ยห้าสิบกิโล <laughs> ตลกสับปะหลัง นี่ ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้วให้เจริญให้ร่ำรวยนุ่งปักมือตลงแครอทตลอง น่าเจ้า ว่าตัวดอกทำไมเด้อ ดะเจมันอง นี่เหรอนี่
เจ๊นานเจ๊
ดะดำเจมันอง ทง เนี่ยเดิมนี่ก็เมียน เออ เออ บ้านให้ใบมือ <laughs> นี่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  อ่าหลวงตาธงกำลัง ขุดช่างหัวมันสับปะหลัง ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้วให้เจริญให้ร่ำรวยมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ฝากช่องสิริทรัพย์ไปด้วยจ้าช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม ให้รวยรวยรวยจ้า